ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะสร้างอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วเรานะคะก็จะมีช่วงแรกเลยจะมีอยู่แค่3โต๊ะนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้โต๊ะนี้นะคะ แล้วก็โต๊ะนู้นไปเรียนคอร์สที่3 นะคะ
เบส เขาถ่ายคลิปอยู่
เราก็ได้เพิ่มโต๊ะนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่5โต๊ะนะคะ ซึ่งเรานะคะจะ กำลังทำร้านนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ ดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งตอนพิมพาตอนนี้นะคะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ก็คือหลังจากที่เรียนกับอาจารย์ฟูจิมานะคะ คอร์สแรกนะคะ M1 เราก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะสร้างอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วเรานะคะก็จะมีช่วงแรกเลยจะมีอยู่แค่3โต๊ะนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้โต๊ะนี้นะคะ แล้วก็โต๊ะนู้นนะคะ ซึ่งพอไปเรียนมาหลังจากจบคอร์สที่2นะคะ เราก็ได้พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ จาก1เมนูก็กลายเป็น 2-3 เมนูค่ะ ซึ่ง พอเรา ไปเรียนคอร์สที่3 นะคะ
เบส เขาถ่ายคลิปอยู่
เราก็ได้เพิ่มโต๊ะนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่5โต๊ะนะคะ ซึ่งเรานะคะจะ กำลังทำร้านนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือร้านที่กำลังจะสร้างนะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็จะสร้างแล้วเราก็จะมีแผนจาก3โต๊ะนะคะ เราก็จะพัฒนาเป็น30โต๊ะนะคะ หลังจากที่เรียนกับอาจารย์ฟูจิมานะคะ เราก็ได้ความรู้หลายอย่างนะคะ ทั้งสจดตนะคะ เราก็ปรับใช้นะคะ แล้วเราก็สามารถคุยเจรจากับลูกค้าได้ดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ